เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับมันจะขึ้นเยอะหรือเปล่าทุกคนดูดิดูนะครับขึ้นรัวๆนะครับผมทุกคนดูดิเห็นไหมครับทุกคน อี เอ็กซ์ พี ขึ้นรัวๆนะครับผมนี่นะครับวิธีการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงนะครับ
อ่าครับผมคลิปนี้นะครับก็อยู่กันในแมป Grow a Garden กันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับพี่จะมาแจกสคริปต์ตัวใหม่ที่ไม่มีคีย์นะครับลิงก์สคริปต์และตัวรันนะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับผมสคริปต์ที่พี่จะมาแจกในวันนี้นะครับผมก็เป็นสคริปต์ของค่ายนี้เลยนะครับผม Speed Hub X นั่นเองนะครับผมทุกคนครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมอัปเดตล่าสุดเลย ห้าจุดห้าจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูนะครับก็นะครับฟังก์ชัน main ก็จะมีแบบเดิมเลยนะครับผม auto plant นะครับผมหรือว่า auto ปลูกผักนะครับ auto collect นะครับ auto เก็บไข่ auto ซื้อสปริงเกอร์นะครับ auto ขายนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับผมก็ auto send นะครับผมคือ auto อีเวนต์ใหม่นะครับ auto event send นั่นเองนะครับผมนี่ก็นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเอ่อปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ให้ดูนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมทุกคนก็ให้เราเข้ามานะครับผมเอ่อในหน้านี้เลยนะครับเราวางสัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมเลเวลของจริงแน่นอนนะครับเอ่อทุกคนกดมาตรงนี้นะครับ main นะครับให้ทุกคนกดไปที่ main แล้วก็ auto pet นะครับผมตรงนี้เลยนะ automation pet ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลือกนะครับผมเลือกสัตว์ทุกตัวเลยนะแบบนี้นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมา กดนะครับผมตรงนี้นะครับ auto auto middle pet นะครับผมแล้วก็สัตว์มันจะมากองกันอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมนี่นะ มันจะมากองกันแบบนี้นะครับ เอาคาปิมาวางไว้นะทุกคนก็คือ อี เอ็กซ์ พี มันจะบวกแบบโคตรเยอะอะเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับนี่ มันก็จะค่อยๆเดินมาตรงกลางนะทุกคนรอดูนะนี่นะครับ คาปินะครับคาปิบาร่ามันจะเดินมาตรงกลางนะทุกคนสี่ตัวแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับมันจะขึ้นเยอะหรือเปล่าทุกคนดูดิดูนะครับขึ้นรัวๆนะครับผมทุกคนดูดิเห็นไหมครับทุกคน อี เอ็กซ์ พี ขึ้นรัวๆนะครับผมนี่นะครับวิธีการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงนะครับอย่างนี้นะครับชิวๆเลยนะน้องๆดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะอันอันนี้โกงจริงนะอันนี้โกงจริงแล้วไม่โดนแบนด้วยนะครับพี่ใช้ ไอ ดี หลักเลยอันนี้ใช้ ไอ ดี หลักเลยนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับอยากได้สคริปต์อะไรคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพี่มาแจกให้สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ